อาแม่
ช่าง
เซี่ยสือเพื่อศักดิ์ศรีที่น่าสมเพชนั่นถึงกับยอมให้ลูกลำบากด้วยและต้องวางมาต่อหน้าฉัน ฉันเป็นคนที่เอาไหนจริงๆก็ใช่ที่ตอนนี้เราอยู่กันคนละโลกน่าสมเพชจะทำให้นายไม่กล้ามองหน้าฉัน
ที่ฉันเคยรักผู้หญิงคนนี้อย่างนั้น
ในบัตรนี้มีหนึ่งแสนหยวนเป็นเงินที่ทั้งชีวิตนายก็ไม่เคยเจอหนึ่งแสนนี่เป็นค่าปิดปากแต่ถ้านายไปบอกคนอื่นถึงเรื่องความสัมพันธ์ของเราอย่าหาว่าฉันใจร้ายกันแล้วกันเอากล่องสุ่มไปให้หมด
เตือนครั้งที่สามพวกเธอไม่มีสิทธิ์ซื้อกล่องสุ่ม
เงินน้อยไปเหรอ
เงินนี้นะ เอาคืนไป
ขู่ฉันเหรอลงมือซะ
ไอ้สวะกล้าขู่คุณหนูเจ้าอยากตายเหรอ
พูดดีๆไม่ชอบอยากหาเรื่องใส่ตัว จงมา
เฮ้อ ตายซะ
หยุดนะ พวกแกกล้าได้ยังไง
ประธานเซินให้มาได้ยังไงคะ
แกรู้จักฉันเหรอ
ท่านเป็นมหาเศรษฐีเจียงเฉิงฉันรู้จักท่านอยู่แล้ว
รู้จักฉันได้แสดงว่าแกก็เป็นชนชั้นสูงเจียงเฉิงสินะ
ฉันฉันเป็น
เออแกเป็นใครฉันไม่อยากรู้เพราะว่าแกไม่มีที่ยืนในเจียงเฉิงอีกต่อไปแล้ว
ประธานเซินหมายความว่ายังไงคะ
ขอโทษครับคุณผู้ชาย
คุณไม่เป็นไรนะคะ
โอ้ วิชาเทพชุดเจ้าสาวสำเร็จแล้วกัน
เหรอ
เธอทำได้ยังไง วิชายุทธขั้นพื้นฐานนี้แม้แต่คนที่มีพรสวรรค์ยังต้องฝึกฝนมากกว่าห้าปีแต่เธอฝึกแค่คืนเดียวหรือว่ามีโชคชะตาพิเศษซ่อน
เออฉันก็ไม่รู้เหมือนกันเมื่อวานฉันฝึกฝนอยู่ทั้งคืน วันนี้ฉันรู้สึกเหมือนมีพลังล้นไปทั่วทั้งตัว
หรือว่า
เออ
ที่แท้คือพลังกายกำเนิดที่หายากยิ่งเนี่ย
พลังกายกำเนิดเหรอ
คุณคะ พลังกายกำเนิดคืออะไรคะ
มนุษย์เป็นสัตว์ที่ประเสริฐที่สุดถือกำเนิดจากพลังธรรมชาติของมารดาดังนั้นก่อนเกิดเส้นลมปราณทั้งแปดจึงเปิดโลกจึงเรียกว่าพลังกายกำเนิดยังไงเลย
ประธานเซินคำพูดของท่านเมื่อกี้หมายความว่ายังไงนะคะ
หุบปากซะต่อหน้าคุณชายจะไม่มีสิทธิ์พูดแทรก
ประธานเซินเขาเป็นแค่สวะชั้นต่ำด้วยฐานะของท่านเขาไม่คู่ควรคุยกับท่านด้วยซ้ำ
ฉันบอกให้แกหุบปากไงเดี๋ยวข้าจัดการแกทีหลัง
เซินว่านหาวเป็นคนสุภาพอ่อนโยนต่อให้ขัดแย้งแค่ไหนก็ไม่เคยทะเลาะกับใครเลยแต่เขากลับตบฉันจะเซี่ยสือนี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่
คุณผู้ชายครับที่พูดแทรกคุณเป็นความผิดของผมเองโปรดให้อภัยด้วยครับ
สำหรับการฝึกวรยุทธ์คือการอาศัยพลังปราณไหลเวียนทั่วร่างกายเพื่อให้ได้มาซึ่งพลังแม้กระทั่งการมีชีวิตที่ยืนยาว
มีชีวิตที่ยืนยาว
มีชีวิตที่ยืนยาว
น่าเสียดายส่วนใหญ่หลังคลอดออกมาจากท้องแม่เส้นลมปราณก็จะค่อยๆตันทำให้ลมปราณไหลเวียนไม่ได้ต้องอาศัยการฝึกภายหลังเพื่อเปิดเส้นลมปราณทีละขั้นแต่เธอไม่ต้องผ่านขั้นนี้ดังนั้นการฝึกวรยุทธ์ของเธอจึงก้าวหน้าได้อย่างรวดเร็ว
ว่าแล้วเชียวฉันฝึกฝนแค่หนึ่งวันแต่กลับได้พลังที่เหลือเชื่อมา
อะไรกัน
ขอบคุณที่ช่วยไขข้อสงสัยให้ค่ะแต่ฉันยังมีอีกหนึ่งข้อสงสัยอยากจะขอถามคุณ
เธอถามได้แต่ฉันไม่จำเป็นต้อง
คำอธิษฐานข้อที่สามของฉันก็คือขอให้ได้เจอเนื้อคู่เร็วๆแต่ทำไมสิ่งที่ได้มาถึงเป็นตำราวิชาล่ะคะ
วรยุทธ์ของเธอได้มาจากกล่องสุ่มที่เซี่ยสือขายไป
คำอธิษฐานที่ได้จากกล่องสุ่มไม่จำเป็นว่าต้องเป็นจริงทั้งหมดนี่เป็นแค่กล่องสุ่มไม่ใช่เทพปีศาจ
ขอโทษนะคะ แม่แม่แม่
ลูกแม่
จะทำอะไรอ่ะ
ฉันจะกอดลูกสาวฉันแล้วมันทำไม
ตั้งแต่วันที่เธอทิ้งลูกไปอย่างเลือดเย็นก็ไม่ใช่ลูกสาวเธออีกต่อไปแล้วล่ะ
เซี่ยสือตอนนั้นจะมีเหตุผลจำใจต้องทำไม่ใช่เหรอตอนนี้ฉันกลับมาแล้วนี่ไง
อันฉิงถือว่าผมขอละ ค่อยไปนะรอลูกโตอีกหน่อยค่อยไปนะได้ไหม ก็
เซี่ยสือนายเป็นคนไม่เอาไหนทำอะไรก็ไม่สำเร็จฉันทำมามากพอแล้ว ที่รักเรามาเริ่มต้นกันใหม่ดีไหมคุณดูสิลูกเรายังเด็กขนาดนี้ลูกก็ต้องมีแม่เหมือนกัน ลูกแม่ดีใจไหมที่ได้เจอแม่
ไม่เอา
ทำไมร้องไห้ล่ะหิวหรือเปล่า
ไป
ฉันไปก็ได้แต่เอาลูกสาวให้ฉัน
วิชาดาบสยบมารท่าที่เก้า
ช่างเป็นปราณดาบที่เฉียบคมยิ่งนัก ดูท่าพันธมิตรแห่งรัตติกาลจะได้สมาชิกใหม่แล้ว
กล่องสุ่มแค่กล่องเดียวทำให้เปลี่ยนไปราวกับเกิดใหม่ ถ้าฉันได้เป็นเจ้าของกล่องสุ่มทั้งหมดแล้วก็ ใคร
กล่องสุ่มสารพัดก็ดีอยู่แต่ที่น่าเสียดายคือสำหรับกลุ่มพวกเรานั้น ก็เป็นเหมือนระเบิดที่แขวนอยู่บนหัว
แกเป็นใครกันแน่
นายเรียกฉันว่า เจ้ารัตติกาล
ลูกสาวเกิดมาจากท้องของฉันฉันจะพาลูกไปนายมีสิทธิ์อะไรมาห้ามฉัน
เธอน่ะไม่คู่ควรจะเป็นแม่เลยนะ
เซี่ยสือลูกสาวคนนี้ก็ต้องเป็นของฉันอยู่แล้วนอกจากต้องไปกับฉันยังต้องจ่ายค่าเลี้ยงดูให้ทุกเดือนด้วย
ฉันว่าคุณไม่ได้ทำเพื่อลูกหรอกแต่ทำเพื่อเงิน ทำไมถึงได้มีแม่อย่างคุณกันนะ
แล้วเธอมีสิทธิ์อะไรมาพูดด้วย
ฉันก็แค่พูดความจริงเอง
เธอเป็นใครกัน ไปดูเรื่องครอบครัวเรา
คุณ
เซี่ยสือฉันจะแย่งสิทธิ์ในการเลี้ยงดูลูกสาวไม่ใช่เพราะเงินนายไม่จำเป็นต้องจ่ายเงินให้ฉันเลย
อ๋อ
หรือว่าฉันเข้าใจเธอผิดไป
สิ่งที่เธอต้องการน่าจะมีค่ามากกว่าเงินหลายเท่า
กล่องสุ่มพวกนี้หนึ่งกล่องสิบหยวนไม่ใช่เหรอให้เดือนละร้อยกล่องชดเชยค่าเลี้ยงดู
ฮะ
ทำไมคิดว่าข้อเรียกร้องมันน้อยเกินไปเหรอ
ไม่ได้คิดแบบนั้น
พวกแกเอากล่องสุ่มพวกนี้ไปให้หมดนอกจากกล่องสุ่มสี่กล่องนี้เดือนนี้ยังขาดอีกเก้าสิบหกกล่อง
เธอกล้าเลยเจ้าอันฉิงฉันเห็นแก่เธอที่เป็นแม่แท้ๆของลูกสาวให้โอกาสเธอเป็นครั้งสุดท้ายแล้วเนี่ย
เซี่ยสือฉันจะเลี้ยงดูลูกสาวไม่ได้ขอเงินสักหน่อยนายไม่พอใจอะไรอีก
ฉันว่าคนที่น่าไม่อายคือคุณต่างหากข้อเรียกร้องของคุณมันเกินไปจริงๆ
ฉันว่าข้อเรียกร้องของเธอมีเหตุผล เท่าแก เราเจอกันอีกแล้วนะ
เขาฝึกฝนวิชาดาบสยบมารมาจริงๆเพียงแค่วันเดียวก็ตัดสินใจที่จะตอนตัวเองคนผู้นี้โหดเหี้ยมกับผู้อื่นคงยิ่ง
เอาอะไรมาบอกว่ามีเหตุผล